ขียวเนี่ยจะเห็นพวกศาลปู่ต่างๆเต็มตรง ซึ่งยุคต่อมาก็กลายเป็นนำศาสนาเข้ามา
นี้ก็นำเสนอให้เห็นว่าเป็นตึกดินนะครับ ซึ่งคือบ้านไม้นะครับ เป็น ห้องภาพศรีอรุณนะครับ ซึ่งเขาบริจาควัสดุถ่ายภาพให้ แล้วก็จะเห็นสถาปัตยกรรม
ว่า
แบบอีสานผสมจีนนะครับ
ดิน ฟังแบบ
ซึ่งดินก็แบบตึกดินนะครับ ข้างบนก็เป็นบ้านไม้
นะครับอันเดียวกัน แต่ถ้าเปิดนั้นชั้นเดียวอันนี้คือทำสองชั้น ข้างบนดิน อย่างนี้ก็ทำเหมือนกัน อย่างนี้โอเค
ส่วนวัดในเขตเทศบาลนะครับ ก็มีทั้งหมด 17 วัด ซึ่งส่วนมากจะเป็นวัดใช้สำหรับเป็นสำนักเรียนนะครับปริยัติธรรมนะครับวัดที่สำคัญที่เจ้าเมืองก็กลายมาเป็นชื่อเจ้าเมืองวัดมหาชัยก็ท้าวมหาชัยนะครับเป็นคนสร้างวัดตัวนี้เป็นวัดเจ้าเมืองวัดจุดนี้ก็จะเป็นวัดที่ไปอยู่รอบบ้านคือวัดของบ้านวัดชุมชนส่วนนี้ก็จะเป็นวัดที่อยู่รอบเขตเทศบาลมีทั้งหมด 17 วัดนะครับ
หลังจากเรา ข้อมูลเรียบร้อย ถ้ามีอะไร
อันนี้ยังเป็นโซนของยังไม่สร้างเมืองนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น3โซนนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองก็คือก่อนสร้างเมืองสร้างเมืองแล้วก็ในยุคของ เป็นตักกศิลานครนะครับ ภาพที่เห็นแล้วก็จะเป็นภาพพูดถึงอารยธรรมซ้อนอารยธรรม3อารยธรรมด้วยกันนะครับ เป็นลักษณะเด่นของอำเภอนาโดนนะครับ ก็พระธาตุนาโดนก็พระธรรมทวารวดีพระธรรมขอมนะครับ เป็นกู่สักการะแล้วก็พระธรรมแบบล้านช้างเป็นสิมโป่งนะครับ ซึ่งคำว่าสิมก็คือสีมาในภาคอีสานนั่นแหละครับ ลักษณะเด่นของสีมาภาคอีสานก็คือมีลักษณะ2อย่างก็คือสิมโป่งและสิมทึบสิมทึบก็จะมีกิจกรรมฝาผนังที่โดดเด่นนะครับ ในภาคอีสานมหาสารคามก็จะมีอยู่วัดป่าเลไลแล้วก็บ้านยางเขาเรียกว่าหูแต้มนะครับ ถ้าใครมาสารคามก็เที่ยวชมได้ อันนี้เป็นภาพวาดของพระธาตุนาโดนนะครับ ซึ่งขุดพบปี 2521 นะครับ แล้วก็เป็นที่รวบรวมพระพิมพ์ดินเผาไปแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะ บรรจุพระพิมพ์ดินเผาส่วนพระธาตุนาโดนก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ จะมี งานนมัสการช่วงวัน อาสาฬหบูชาวันเป็นเดือน 3
อืม
ข้างๆก็จะเป็นพระพุทธรูปแบบเขมรนะครับ ซึ่งขุดพบอยู่กู่สันตระก็คือพระวัชรธรนะครับ ในมือก็จะถือกระดิ่งนะครับคล้ายๆแบบความเชื่อแบบวัชรยานก็คือแบบของทิเบตนะครับ
อ๋อมีกระดิ่ง
ครับผมกับวัชระกระดิ่งแทนปัญญาวัชระแทนความกรุณานะก็อธิบายไป ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ ซึ่งได้รับอิทธิพลแบบของนะครับ ทำด้วยศิลา ของจริงมีอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติขอนแก่นครับ ทำไมเราลักษณะเรียงหินอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าพระธาตุนาดูนจริงๆจะไม่ได้ เก็บไว้อย่างนี้ครับจะเป็นเนินดินแล้วก็เนินดินก็จะมีผ้าแผงเรียงกันอย่างนี้ครับเป็นเนินดินนะครับผ้าแผงก็จะเรียงอย่างนี้รอบส่วนตรงกลางก็จะเป็นสถูปพระธาตุนาดูนนะครับสถูปดินเผาสถูปสำริดครับ ภายในสถูปก็จะมี3กระเป๋านะครับกระเป๋าแรกเป็น สำริดกระเป๋าที่2เป็นเงินและข้างในสุดก็จะเป็นทองคำครับหล่อด้วยน้ำมันจันทร์ข้างในก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ใช่ภาษาสร้างไว้
นี่เป็นก็รัฐบาลก็ยกให้เป็นที่มาของเมืองแห่งพุทธมณฑลอีสานนะครับ
ประกาศเป็นเขตพุทธมณฑล
ภาพนี้เป็นภาพ คำบอกเล่านะครับจากคำบอกเล่าของคนแก่ในเมือง
ประมาณพ.
คนแก่คนเฒ่า
ศ. ประมาณพ.ศ.
ประมาณพ.ศ. 2480 ครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะสถาปัตยกรรมร่วมกันนะครับโดย3ชาติพันธุ์ใหญ่ๆนะครับก็คือชาติพันธุ์ลาวอีสาน ชาติพันธุ์จีนแล้วก็เวียดนามซึ่งเข้ามาในช่วงหลังสุดนะครับก็จะเป็นปรากฏแบบตึกขาวนะครับตึกขาวก็จะเป็น ตำนานของเมืองมหาสารคามก็คือขายข้าวต้มนะครับตึกขาวเขาเรียกตึกขาวแก้วแดงนะครับเขาเรียกแก้วแดงครับแก้วก็คือเวียดนั่นแหละครับ ก็ถนนเส้นนี้เป็นถนนสายเศรษฐกิจหลักก็คือถนนนครสวรรค์กรมหลวงนครสวรรค์วรพินิจเสด็จประพาสปี 2496 ครับก็ให้ถนนชื่อนี้ว่าถนนนครสวรรค์ตามชื่อ
Tradition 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 ประเพณี
พระเจ้านครสวรรค์วรพินิจครับ
นครสวรรค์
วัฒนธรรมอีสานหลักๆก็พูดถึงพูดพราหมณ์ผีนะครับมีผีมีข้าวมีขวัญนะครับส่วนนี้ก็จะกล่าวถึงว่าก่อนเมืองมหาสารคามจะตั้งเขาก็ชาวบ้านนะครับก็ผลิตข้าวนะครับข้าวที่จะมีหลักก็คือเป็นข้าวเหนียวส่วนข้าวเจ้านั้นปลูกไว้ทำขนมแล้วก็ทำเป็นขนมจีนนะครับข้าวเหนียวก็ไปบริโภคแล้วก็ทำเป็นข้าวต้มข้าวต้มมัดอย่างนี้ครับประเพณีสืบเนื่องทั้ง พุทธพราหมณ์ผีอยู่ด้วยกันก็จะรวมเป็นฮีต12นะครับฮีต12ก็คือประเพณี12เดือนส่วนคลอง 14ก็คือเป็นแนวปฏิบัติ14ข้อด้วยกันนะครับจารีต12เดือนก็ได้แก่นับตั้งแต่เดือนอ้ายเดือนอ้ายจะตรงกับประมาณเดือนธันวานะครับก็ไล่ไปจนถึงธันวามกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาจนถึงเดือน12ก็เป็นบุญกฐินนะครับส่วนบุญเดือนนี้ก็คือบุญ
จารีต
บั้งไฟนะครับถ้ามาแขกอีสานช่วงนี้ก็จะพบกัน บุญบั้งไฟหรือบั้งไฟแห่บั้งไฟ
บุญเดือนหก
บุญเดือนหกครับ
เป็นเดือนหน้าแต่ละเดือน
เดือนแรกนะครับก็จะเป็นบุญข้าวกรรมนะครับข้าวกรรมหรือว่าเข้ากรรมก็คือสำนึกผิดพระสงฆ์ที่ทำศีลลดต่ำกว่าปาราชิกนะครับก็จะเข้ากรรมนะครับ หรือว่าปริวาสกรรม บุญที่สองก็คือบุญคุณลานนะครับคนอีสานบอกว่าหลังจากทำนามาแล้ววัฏจักรของการทำนาเนี่ยก็จะเอาผลผลิต เมล็ดแรกนะครับ ไปถวายพระนะครับก็สู่ขวัญข้าวสู่ขวัญวัวควายนะครับ อันนี้บุญข้าวจี่บุญ เดือนสี่บุญผะเหวดไล่มาห้าสงกรานต์อย่างนี้ครับจนมาถึงเดือน12ก็บุญกฐินทั้งหมดทั้งสิ้นก็เกี่ยวกับข้าวกับศาสนาแล้วก็กับผีครับ อันนี้เป็นตำนานของเมล็ดข้าวที่ว่าเมล็ดข้าวใหญ่นะครับในก่อนประวัติศาสตร์ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นะครับเขาบอกว่าเมล็ดสมัยก่อนเมล็ดข้าวใหญ่คนขี้เกียจทำนะคนขี้เกียจทำข้าวนะครับแม่ไม้ก็เลยเอาไม้คานเนี่ยฟาดตีเข้าไปขวัญข้าวก็เลยกระจายออกก็เหลือเป็นเม็ดเท่าปัจจุบันนะครับเมล็ดเป็นขี้หมาก อันนี้เป็นภาพท้องทุ่งในช่วงเมล็ดข้าวก็จะมีดอกจานมีข้าว
นี่
เมล็ดข้าว
จำลองอะไร
อันเป็นจำลองวัฏจักรการทำนาครับช่วงเดือน6เดือนนี้แหละครับก็จะเริ่มคาดนากันแล้ว
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้ก็ยังพูดถึง ก่อนสร้างเมืองครับอันนี้จะเป็นเบิ่งมหาสารคามตามฤดูกาลก็ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ครับช่วงนี้ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับถ้าเป็นหน้าหนาวก็หน้าร้อนก็จะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปตัวนี้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของมหาสารคามมหาสารคามมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือการทำข้าวเม่านะครับก็เลยพูดถึงว่าโคกนี่เป็นโคกข้าวเม่าข้าวเม่านอกฤดูกาลสามารถทำได้ ตลอด นอกฤดูกาลนะครับก็เอาข้าวเปลือกมาแช่น้ำแล้วก็ทำเป็นข้าวเม่านะครับ กลายมาเป็นถนนข้าวเม่านะครับก่อนเล่าปกติ ถ้าขอนแก่นก็จะเป็นข้าวเปลือกข้าวสารนะครับสารคามเป็นถนนข้าวเม่าครับอันนี้เป็นครกข้าวเม่าซึ่งชาวชุมชนมอบให้พิพิธภัณฑ์นะครับ
ไม่ต้องเป็นข้าวเมาเลย
แปลงฟืนแปลงนี่แหละให้มันลื่นเอาใส่ไข่ใส่แปลง
เพราะว่าสารคามเขาจะทำข้าวเม่าขายอยู่แล้วเป็นข้าวเม่านอกฤดูกาลกินได้ตลอดทุกฤดูกาลเขาก็เลยจับจุดเด่นตรงนี้มาเป็นข้าวเม่าครับ
มีมานานแล้วเหรอคะ
จำได้อยู่ว่าอันนี้คือ
นานแล้วครับ
แปลงฟืน
แบบตั้งแต่
อันนี้คือ ลืมแล้ว
2480ครับ ก็ทำขายทำกินทำขายนะครับในชาติมา ชาติถ้าบขสช่วง 2500 เนี่ยมาสารคามต้องได้กินข้าวเม่าครับเขาจะมาขายอยู่บขสเขาเรียกสารคามข้าวเม่าอ่อนครับ
ฮัลโหล ไปไหนอ่ะ
ตัวนี้ก็จะพูดถึงการตั้งเมืองนะครับสมหาสารคามเนี่ย แยกเมืองมาจากร้อยเอ็ดมีบรรพชนมาร่วมกับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดก็มาจากอำเภอสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิมาจากจำปาสักนะครับเราสร้าง ขอไปนะครับร้อยเอ็ดเจ้าเมืองร้อยเอ็ดขอตั้งลูกหลานท่านนะครับเป็นเมืองนะครับตรงกับวันที่ 22 สิงหาคม 2408 ปลายรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็พระราชทานอันนี้เป็นใบบอกนะครับ ใบบอกก็คือเจ้าเมืองส่วนท้องถิ่นเขียนไปกรุงเทพราชสำนักสยามส่วนนั้นเป็นใบตาตั้งนะครับ
เมื่อกี้ได้มอบให้ท่านอยู่ใช่ไหมที่เป็นชุด
มอบอยู่ครับที่เป็นสีน้ำตาลนั่นแหละครับก็จะเป็นรายละเอียดตรงนี้ในใบบอกก็จะว่าขอตั้ง
แผ่นยับเลย
เมืองขอตั้งบ้านลาดเป็นเมืองเนี่ยครับขอให้คณะนี้เป็นเจ้าเมืองส่วนราชการพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็จะเขียนมา ยกให้ท้าวมหาชัยเป็นเจ้าเมืองครับให้ ท้าวอุปฮาตเมืองคนนี้นะครับเป็นขึ้นกับเมืองร้อยเอ็ด ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณดอนเมืองนะครับดอนเมืองคือที่ตั้งศาลหลักเมืองปัจจุบันนี่แหละครับเขาคนอีสานก็จะเลือกเอาดอนที่ดอน
พวกนี้เป็นพวกผู้สื่อข่าว
นะครับ ดอนสูงสุดของเมืองนั่นแหละครับเอาไปตั้ง ผีบรรพชนนะครับให้จิตวิญญาณอยู่ตรงนั้นก็เรียกว่าบริเวณดอนเมืองเพราะฉะนั้นสารคามทำไมมีดอนเมืองเนี่ยครับก็คือบริเวณนี้แหละครับ ก็ปัจจุบันก็เป็นโรงเรียนหลักเมืองนะครับ
ดอนเมือง
ครับดอนเมืองสารคามนี่เป็นภาพเก่าที่คนแก่เขาบอกนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสถูปสองสถูปแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นศาลไม้เล็กๆนะครับติดกับถนนนครสวรรค์นะครับเส้นกลาง
อันนี้สส
อันนี้เป็นลักษณะโฮงเจ้าเมืองซึ่งมาตั้งเมืองแรกๆแต่ก็ไม่ได้นานเพราะว่าขาดแคลนน้ำก็ย้ายไปบริเวณอีกคุ้มหนึ่งนะครับอันนี้
คล้ายๆกับสสช เอาเงินมา
ตามคำบอกเล่าของ คนเฒ่าคนแก่ว่าโฮงเจ้าเมืองก็ใส่อย่างนี้นะข้างล่างนี่เป็นคุกนะตอนเช้าก็จะได้ยินเสียงโซ่นี่เอาคน นักโทษนี่ออกมาข้างบนก็จะเป็นที่ว่าราชการของเจ้าเมืองนะครับคำว่าโฮงก็คือ จวนนั่นแหละทั้งเป็นทั้งจวนและทั้งเป็นที่ว่าราชการด้วยครับเจ้าเมืองเขาก็จะอยู่นั่นนะครับ ส่วนตำแหน่ง ที่ปกครองตามแบบอีสานก่อนที่ยังไม่ปฏิรูปการปกครองก็จะแบบอาญาสีนะครับเจ้าเมืองอุปฮาตราชบุตรราชวงศ์ถ้าเป็นเมืองเล็กก็จะเป็นเจ้าเมืองอัคฮาตราชบุตรราชวงศ์นะครับต่อมารัชกาลที่ 5 พระองค์ก็ยุบตำแหน่ง นี้ลงนะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบเทศาภิบาลให้ข้าหลวงมาปกครองแทนเจ้าเมืองท้องถิ่นนะครับ
ประวัติยาวมาก
อันนี้เป็นที่มาของคำว่ามหาสารคามนะครับถ้าเรา เนี่ยครับบ้านกุดยาง นะครับมหาสารคาม นี่ครับเป็นเมืองมหาคำว่าสาระตัวนี้ไม่ใช่ สอเสือรอเรือนะครับเป็นรอลิงครับเพราะฉะนั้นจึงสันนิษฐานว่ามหาสารคามอาจจะไปว่าต้นยางใหญ่
คนเดียว
ครับ
อ๋อ
มหาแปลว่าใหญ่สาระแปลว่าต้นยางครับไม่ใช่สาระความรู้เหมือนทุกวันอันนี้เป็นสาแหลกของเมืองมหาสารคาม
ใช่ใช่ต้นยาง
ชีวิตไปอยู่ไหนเอ่ย
โอ้เยอะมากเลยครับ